ผมอยากจะขอให้ลูกสาวผมเนี่ย มาอยู่ที่นี่ด้วยได้ไหม กลัวว่าลูกจะหาว่ามีเมียใหม่แล้วลืมเขา
ฉันหิวอะ
ถ้าเธออยากจะกินอย่างอื่นอ่ะเธอก็ต้องทำเอาเองนะไม่ใช่มาใช้แม่ฉัน
ตอนฉันอยู่กับแม่แม่ก็ทำให้ฉันตลอด
แต่นี่ไม่ใช่บ้านเธอไง
แต่นี่ฟางก็พยายามทำดีกับพวกเขาแล้วนะ แต่พอลับหลังพ่ออ่ะเขาก็ใส่ร้ายฟางตลอดเลยอ่ะ
อย่าคิดว่าทำแบบนี้จะให้พ่อเลิกกับน้องหมูนะ ถ้าฟางอยู่กับพ่อไม่ได้ฟางก็กลับไปอยู่กับแม่ของฟางเถอะ
นี่พ่อไล่ฟางเหรอ
ใช่
ไหม นี่ลุงต่อ ต่อไปนี้ลุงจะมาอยู่กับเรานะลูก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้ะ ต่อไปเนี้ยลุงจะมาช่วยดูแลแม่และไหมเองนะครับ
ค่ะลุงแต่ว่าหนูมีข้อแม้นะคะ ลุงอ่ะต้องรักแม่ใหม่ให้มากๆเลยนะคะ
จ้ะข้อนี้ลุงทำอยู่แล้วจ้ะลูก
พี่สัญญากับลูกฉันแล้วนะ อย่าผิดคำพูดเด็ดขาดล่ะ
ครับผมสัญญาครับ
แม่คะ ลุงไปไหนเหรอคะ
อ๋อ พอดีลุงเขามีงานด่วนนะลูก ก็เลยรีบออกไปทำงานแล้ว ไหมมีอะไรหรือเปล่าจ๊ะ
ดูท่าทางเนี่ยลุงเขาเป็นคนดีนะคะแม่
ก็ดีนะ แม่กับลุงเองก็ดูใจกันมาตั้งหลายปีอย่างที่ไหมเห็น แม่ก็ไม่อยากจะเสียใจทีหลังนะ
แม่คะ ไหมเห็นแม่มีความสุขแบบเนี้ยไหมก็ดีใจค่ะ
ขอบใจไหมมากนะลูกที่เข้าใจแม่ แล้ววันนี้หนูจะไปไหนเนี่ยแต่งตัวซะสวยเชียว
วันนี้หนูนัดกับพี่นนท์ไว้อะค่ะว่าจะไปหาอะไรกินข้างนอกแม่ไปด้วยไหมคะ
อ๋อ ไม่ละจ้ะไหมไปเถอะ และอย่าลืมชวนนนท์มาทานข้าวที่บ้านนะลูก จะได้แนะนำให้รู้จักกับลุงเขาด้วย
ได้ค่ะแม่ ไปนะคะ
เดี๋ยวเราทานข้าวกันเสร็จไหมไปดูหนังกับพี่นะครับ
ได้ค่ะแต่ว่ามีข้อแม้นะคะ
ข้อแม้อะไรอะครับ
เย็นเนี้ย พี่นนท์ต้องไปทานข้าวบ้านใหม่นะคะ
โอ้โหได้สิครับพี่อะคิดถึงแม่ไหมพอดีเลย แล้วก็คิดถึงฝีมือของแม่ไหมด้วย
หืมเห็นแกกินจังเลยนะคะ ไหมมีเรื่องจะบอกพี่นนท์ด้วยค่ะ
เรื่องอะไรเหรอครับ
ไหมมีพ่อใหม่แล้วนะคะ
ใช่ผู้ชายที่ไหมพูดถึงบ่อยๆหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ ลุงเขาดูรักแม่มากเลยนะคะ
แล้วอย่างเงี้ยใหม่ไม่น้อยใจหรอครับที่แม่เขามีแฟนใหม่อะ
ไม่เลยค่ะ ถ้าเขาเป็นคนดีและทำให้แม่ใหม่มีความสุขเนี่ยใหม่ก็ยอมค่ะ
ผมเข้าใจละ ก็คือถ้าวันหนึ่งใหม่แต่งงานกับผมออกไป แม่จะได้ไม่เหงาใช่ไหมครับ
อะไรนะ ใครบอกว่าใหม่จะแต่งงานด้วยเล่า
ก็ใหม่ไงก็จะแต่งงานกับพี่ไง
จับมือเหรอ
ไปไปกินข้าวกัน
คุณขอคุยด้วยได้ไหม
มีอะไรเหรอคะ
ผมอยากจะขอให้ลูกสาวผมเนี่ย มาอยู่ที่นี่ด้วยได้ไหม คือเขาอยากจะมาอยู่กับผม ผมก็ไม่กล้าขัดใจลูก กลัวว่าลูกจะหาว่ามีเมียใหม่แล้วลืมเขา
ปกติเขาอยู่กับภรรยาเก่าคุณใช่ไหมคะ
ใช่ แต่ตอนเนี้ยทางนั้นเขามีปัญหากันนิดหน่อย เขาก็เลยอยากจะมาอยู่กับผม
แล้วใหม่ว่าไงลูก
แต่ฟางเขาก็รุ่นเดียวกับไหมเลยนะ
หนูก็คงแล้วแต่แม่กับลุงเลยค่ะ
ขอบใจจ้ะ
แล้วนี่เขาจะมาเมื่อไหร่เหรอคะ
วันนี้เลย เดินทางมาเหนื่อยไหมลูก
นั่งรถมาไกลก็ต้องเหนื่อยดิพ่อ
อ่ะนี่นะหมู สวัสดีเขาสิลูก
ฟาง เราชื่อไหมนะ
ห้องนอนหนูอะพ่อ อยากนอนแล้วอะเหนื่อย
ไหม พาฟางไปที่ห้องนอนสิลูกไป
ไปฟางเดี๋ยวเราพาไปดูห้อง
ไม่อะ พ่อต้องพาฉันไปดูห้อง
ไม่เป็นไร เดี๋ยวพ่อพาไปเอง ไปลูก
จะไหวไหมเนี่ยแม่ วันแรกก็ออกฤทธิ์แล้วอะ
เอานะ ฟางเขาคงจะเหนื่อย ก็เลยหงุดหงิด
พ่อไปไหนเนี่ย นี่ พ่อฉันอยู่ไหน
ลุงออกไปเจอลูกค้า บอกว่าจะกลับมาเย็น
ฉันหิวอะ
น้าทำกับข้าวไว้ในครัวแล้วน่ะ ฟางกินได้เลยนะ
ฉันไม่อยากกินที่น้าทำ ฉันอยากกินหมูทอด ไปทำให้หน่อยสิ
ๆฟาง ถ้าเธออยากจะกินอย่างอื่นอ่ะ เธอก็ต้องทำเอาเองนะ ไม่ใช่มาใช้แม่ฉัน
แล้วทำไมจะใช้ไม่ได้ ตอนฉันอยู่กับแม่ แม่ก็ทำให้ฉันตลอด
แต่นี่ไม่ใช่บ้านเธอไง
พอพอพอไม่ต้องทะเลาะกัน ถ้าฟางอยากกินเดี๋ยวน้าทำให้
เป็นไงบ้างฟาง อยู่บ้านเบื่อไหมลูก
เบื่อสิพ่อ แล้วบ้านเนี้ยก็ไม่มีใครดีกับฟางสักคนเลยอะ
เอ ปกติน้าหมูกับไหมเขาก็ดีต่อพ่อนะ
ก็พ่อหาเงินเลี้ยงพวกเขาอะเขาก็ต้องดีกับพ่อไหมล่ะ
เอาหน้าเอาหน้า คอยปรับตัวไปนะ เพราะยังไงเดี๋ยวก็เป็นครอบครัวเดียวกัน รักกันไว้นะลูก
แต่นี่ฟางก็พยายามทำดีกับพวกเขาแล้วนะ แต่พอลับหลังพ่ออ่ะเขาก็ใส่ร้ายฟางตลอดเลยอ่ะ
เหนื่อยไหมคะคุณ
น้ำค่ะ
ขอบใจจ้ะลูก
แล้วคุณจะทานข้าวเลยไหมคะ จะได้ตั้งโต๊ะ
เดี๋ยวฟางไปช่วยนะคะนะ
เธอกับฉันน่ะไปช่วยกันแค่สองคนก็พอแล้ว เดี๋ยวไมค์กับฟางจัดโต๊ะเสร็จเนี่ยเราจะมาเรียกนะคะ
ไปลูกไป
สวัสดีครับคุณแม่ สวัสดีครับลุง
อ้าวนนท์ไปไงมาไงลูก
ผม คิดถึงไหมนะครับ ก็เลยมาหา
พี่นนท์เกรงใจแม่กับลุงหน่อยสิคะ
ไม่เป็นไรลูก คนกันเองทั้งนั้น
มามากินข้าวด้วยกันลูกมา
อ่ะพี่นนท์คะ นี่ฟางค่ะ ลูกของลุงที่เพิ่งย้ายมาอยู่กับพวกเราค่ะ
อ๋อ
สวัสดีค่ะพี่นนท์ยินดีที่ได้รู้จักนะคะ
ครับ
คอยดูนะ ฉันจะแย่งผู้ชายของแกมาให้ได้ นนท์คะ คือฟางอยากจะขอความช่วยเหลือจากนนท์นะคะ
ฟางมีอะไรเหรอครับ
คือจริงๆอ่ะฟางไม่ได้อยากมาอยู่ที่นี่เลยนะคะ แต่ว่าพ่อบังคับให้มาค่ะ
แล้วฟางมาบอกผมทำไมครับ
คือฟางไม่ได้อยากอยู่ที่นี่แล้วอะค่ะ ฟางอยากออกไปอยู่ข้างนอกอะนนท์ช่วยหาห้องให้ฟางได้ไหมคะ
ไม่สะดวกครับ ผมว่ามันไม่ใช่เรื่องของผมอะครับ
ไอ้โง่ ให้ท่าขนาดนี้แล้วยังไม่เอาอีก น้าหมู น้าหมู อยู่ไหนเนี่ย
มีอะไรหรือเปล่าฟาง
ซักผ้าให้ฉันด้วยนะ
นี่มันจะมากเกินไปแล้วนะฟาง
มากตรงไหน ก็แค่ให้ซักผ้าให้แค่เนี้ย อยากเป็นแม่ฉันนักไม่ใช่หรอ ปกติแม่ฉันเขาก็ทำให้ฉันนะ ขนาดเสื้อในกางเกงในเขายังซักให้ฉันเลย
แต่คนที่เป็นลูกเนี่ย เขาไม่ทำกิริยาต่ำทรามแบบนี้กับแม่หรอกนะ
นี่แกด่าฉันเหรอนางใหม่ฮะ
หยุดเดี๋ยวนี้นะฟาง เธอจะทำอะไรลูกฉัน
นี่พวกแกสองคนแม่ลูกจะลุมฉันเหรอ
ถ้าเธอกล้าด่าแม่ฉันอ่ะฉันก็ไม่เอาเธอไว้หรอก
แล้วทำไมฉันจะก้าวร้าวไม่ได้ แกไม่ใช่แม่ฉันนะนางหมู ทำไมฉันต้องเคารพแกด้วย พ่อฉันอาหารเลี้ยงพวกแกสองคน พวกแกสองคนต้องตอบแทนโดยการรับใช้ฉัน แต่ถ้าทำไม่ได้อะนะ ก็เลิกกับพ่อฉันไปซะ
พอเหอะลูก อย่าทะเลาะกันเลย ยังไงก็ต้องอยู่บ้านเดียวกัน รักกันไว้ดีกว่านะลูก
ใครลูกแกฮะนางหมู
ฟางมันจะมากไปแล้วนะ
หยุด
พ่อคะ พวกมันสองคนแม่ลูกอ่ะจะลุมฟางค่ะพ่อ
พ่อเห็นทุกอย่างหมดแล้ว
ถ้าพ่อเห็นแล้วอ่ะพ่อก็ต้องเลิกกับมันนะคะ
พ่อเห็นว่าฟางทำอะไรกับน้าหมูกับไหม
พ่อ
ถ้าฟางอยู่กับพ่อไม่ได้ฟางก็กลับไปอยู่กับแม่ของฟางเถอะ
นี่พ่อไล่ฟางเหรอ
ใช่ อย่าคิดว่าทำแบบนี้จะให้พ่อเลิกกับน้าหมูนะ เพราะพ่อเนี่ย เลิกรักแม่แกตั้งนานแล้ว และพ่อรู้ด้วยฟางมาที่เนี่ย มาทำไม
ฮัลโหลค่ะแม่ ฟางเองนะคะ ฟางทำตามทุกอย่างที่แม่บอกแล้วนะคะ ฟางไม่ยอมพวกมันหรอกค่ะ แม่คอยดูนะว่าฟางจะทำให้มันเลิกกับพ่อให้ได้อะ พ่อจะได้กลับไปหาแม่ไงคะ ค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะแม่ ค่ะ นึกว่าจะให้พ่อฉันเลี้ยงดูพวกแกเหรอ พ่อต้องกลับไปหาแม่ฉันเท่านั้น นี่พ่อเห็นมันดีกับลูกตัวเองเหรอ
ฟางกับแม่ก็น่าจะรู้อยู่แก่ใจ ว่าเพราะอะไร กลับไปเถอะฟาง
เออ ฟังไปก็ได้ แล้วพ่อจำไว้เลยนะ ว่าต่อจากเนี้ย พ่อจะไม่มีทางได้เห็นหน้าฟางอีก
คุณไม่เคยบอกผมเลยว่าฟางก้าวร้าวกับคุณ
ฉันเห็นคุณทำงานมาก็เหนื่อยแล้วนะคะ ก็เลยไม่อยากจะเอาเรื่องอื่นมารบกวนจิตใจคุณ
ขอบใจมากนะที่ยังห่วงความรู้สึกผม
คุณคะ แล้วคุณไล่ลูกไปแบบนี้ไม่แรงไปหน่อยเหรอคะ
ไม่หรอก ผมรู้จักนิสัยสองคนแม่ลูกนี่ดี เขาต้องการมาป่วนคุณเขาถึงส่งลูกมา เพราะตลอดเวลาผมส่งเงินให้ลูกไม่เคยขาดตกบกพร่อง แต่เขาก็ยังไม่เคยพอใจ และตอนนี้ผมมีครอบครัวใหม่แล้ว ผมต้องดูแลคุณกับไหมให้ดีที่สุด
ขอบคุณคุณลุงมากนะคะ ที่รักแล้วก็เอ็นดูไหมกับแม่ค่ะ